หอมจะขับรถเหรอ
อ่ะบืนบืนขับเอาเลย
บึนๆแล้วขับรถเลย
ขับเอาเลย หอบขี้ดินขึ้นแต่รถพ่อเนี่ย
เห็นกระจกเจ้าของ โอ้โหอย่าเล่นลูกอย่าเล่น เฮ้ย ขับรถแล้วขับรถบึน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  บึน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  ตกนะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอาลิงน้อย ลิงน้อยทำอะไรลิงน้อย จ๊ะเอ๋ โอ้ยเนาะ เปิดแอร์ก็เป็น เอื้อ เปิดสุยาง เปิดสุยาง นิ่งหน่อย เรียกพ่อ เสียงไก่ร้อง ไปขับรถไป กินข้าวกินข้าวไหมลูก เข้าไปกินข้าวน่ะ เข้าไปจะกินข้าวแล้วไปกินข้าวกัน
แต่ที่
จ้า
โอ้
<laughs> อ่ะ ลงดีๆที่ล่ะ ลงดีๆ ใครเนี่ยใครอยู่ข้างในเนี่ย
ไอ้นั่นใครน่ะดู
ใคร แสดงค่ะ
เห็นไหม
นั่งดี กินไหมมันกินไหม นั่งดีๆไหนกินข้าวน่ะ กินข้าวกับอะไรหอมกินข้าวกับอะไร
ทอดปลาบอกสิ
กินข้าวกับอะไรแก ทอดปลาเหรอ อร่อยไหม ดูทำหน้า อร่อยไหมคะ <laughs> ไหนอ้าปาก มันจะคายน่ะ
อย่า บ่กิน
เมื่อกินข้าว ไม่ต้องป้อนหรอกป้อนกับไข่
แบบนั้น
จอมดื้อ จอมดื้อหน่อย ไปหาพ่อจ๋าไป มานี่เร็ว คนเอียงนะดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ใคร ทำไมดื้อจังเลย ดังแมบแมบเนี่ย เนี่ย ดังแมบแมบนี่ใคร นะ ใครดื้อยกมือขึ้น ใครดื้อยกมือขึ้น ไปนั่งนู่นไปนั่งกับไปไป ไปนั่งกับไปไปไป นั่งกับไปไปกินข้าวนะไป